กระบอดมาได้แบบนี้เห็นไหมโอ้ยก้มลงเลือดสีขาวตาไปซองแน้ยมาเสร็จมีที่สู้อยู่หัก คือเริ่มเป็นแต่ย่านเขานับเมื่อเลยคือวางทิศก่อนฮนะมีกลุ่มคนบริรือว่าคนขี้หลักนั่ทุนเป็นได้มาหลักสายไฟยอยู่สวนนาบาวก็คือเป็นสําหรับสายไฟายนาบาวนี้เขาได้ไส้น,น,านานั่ทุนเขาได้โตโตสายไฟยไปหานาบาวเพื่อว่าจะหดน้ําในสวนเอื้อต่ละทิศก็คือเขามาหดน้ําทายบรรยากาศในพีเอฟซีเบื้องหั้นแหละก็คือเดี๋ยวนี้หันโบได้หดน้ําแล้วที่แล้วนี่หันก็คือโบอได้หดน้ําต้นไม้ย้อน,ยยนว่า สายไฟหั่นเพิรนมาลักบุดเลยบ่วเลืออย่างลยทุกคน,นวันนั้นเขาจะถ่ายพีเอฟซีเบื้องบห้วเพิรนขึ้นแล้วไหนทุกคนเอ้ยมาลักเอาจนเบิดจนว่าบ่วเรือให้หลังจากที่ลักสายไฟแล้วสิมาตัดเอาหัวเอื้ออีกนะหัวหนามกักจับเียนะอยู่บอลนี่ก็ถือตัดแล้วแต่บห้บวเพิรนลโบฮานด้เอาเพิรอาจจะพ่อคนก่อนบทุกคนแล้วก็เอาบ่ได้มีแต่ว่าตัดเอาไปน้อยหนึ่งนามกักจับทุกคนสำหรับสายไฟหั่นกระือเบิดเลย เลยฮาก็คือบบมีไฟใส้บ่สามารถโหดต้นไม้ได้เมื่อนี้ก็เลยว่าพากกันตัดสินใจไปอันเอยเพิ่นได้สั่งโซลาเซลล์มานะทุกคนมาเพื่อว่าจันเอามาโหดน้ําต้นไม้ขั้นสม,มุติว่าเสีเอาสายไฟมาใส่อีกก็ย่านถึกหลังอีกทุกคนก็เลยว่าตัดสินใจเอาโซลาเซลล์ลองเบิ่งว่าสิได้บอกเดี๋ยวเฮาจะทาบรรยากาศในพิพิบิ่งตอนี้ก็ลมเย็นแฮงขนาดลมแฮงขนาดเลยทุกคน บัวพันขึ้นแนวด้ายคือว่ามาหลักเอาหองกันจนเบิดเลยจนว่าบัวเลือไว้เห็ดไส้ให้อย่างเลยนะตอนนี้มันอยู่สวนนาบานนะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นเสาไฟที่นาบวเพ่นโตเข้ามาสายไฟก็คือบัวเลือเลยเสาเนี้ยขั้นสมมุิว่าเอาไปได้ก็คือเสีเอาไปน้ำเนาะก็ต้องพูดดีีต้นไม้กับแฮนะวทุกคนบัวได้โหดสองทีดแล้วมื้อนี้ก็เลยว่า ตัดจินใจใพากันซื้อโซลาเซลล์มาคือว่าจะมาหดน้ำาบเคยซ้างจากเถื่อแล้วนี่โซลาเซลล์หากระซื้อมาอต้นไม้ก็ไปิตอีกต้นขนาดเดี๋ยวเขาปิ่นกล้องหลัง PFC เบิรงเดอบอนทีคนขี้รักพ่นตัดม่วนนะทุกคนนี่ทุกคนนี่ก็คือบอนทีคนคี้รักพ่นตัดม่วเข้ามาบุ้งหัวิ่นจะเป็นรักอยี้ในสวนเ้ย และนี่ก็คือเป็นเสาไฟเบิดเลยสายไฟน่ะนาบ่าเป็นกระท่อเลยจนบ่มีแฮงสิคุดมันเพื่อนน่ะสวนมันเพม่อนกันยหันยาเขาจะมาลากเอาน้ำปันนะ่นอ่ะคนชิ้ลากหลายขนาดเลยเหลือแต่เสาทุกคนเอ้ยเสาไฟเหลือใจแหงขนาดเลยเพว่คได้ต่อเข้ามาขนานทุกคนต่อเสาไ ต่อไฟน้ำนาเบ,บาปว่าะจะหดสวนหนาเบ,บาจะหาต่อน้ำแต่ละเถืดได้หดมายางอยู่สายไฟน้อยเอ <c oughs> ื้อยค่จะจนสิเอาสายไฟน้อยนะพูดทีบบอกทุกคนยังจะสายไฟน้อยโหดใจหันหน้อยหนึ่งอีต้นต้นไม้ได้ทิดแล้วนี่กระโบเรียหด <c oughs> มามาฮูข่าวทิดแล้วนี่แหลววะว่ะ โจนลากสายไฟบอนนี่หันกระถือตัดขึ้นกันนะทุกคนคุวันมันมีบอนหนึนน่งอยู่ในแถวนี้ค่ะถือตัดขึ้นกันไอ้เบิร์นทุกคนเขาจะใส่อันน้ำโหดต้นไม้ด้วยโซ,าซลารเซลล์วัชไดบบ่้าก็เปนคนข้างแรกขึ้นกันพากันตัดสินใจซื้อมาน้ำสีไดบเโบ่เอ้เอยกับไอ้เขยเพิ่งกำลังต่อ กันแดดแห้งแหงนี่น่ไม่สีแห้งกัน,เ,นกเลยตัวครั้งแรกนี่ทุกคนแทนโซลาเซลเขาขั้สมุ่รจีซื้อสายไฟมาใส่กับโอยากเซียงเลยตัดใจเอาแทนโซลาเซล์นี่มาย้อขึ้นย้าลงอ่ะเจ้าเตีย้ยขึ้นรถได้ยอมน้ำควรขี้รลัก มีแผ่นแล้วกับมีตู้แมนมาแมนละนี่กคนเจ้าเตี้ยอย่าโดดขึ้นแผ่นเลยจะงี้จะูึกรถไฟวะบ่มีแนะสุดยอดไปกีใช่ว่าวิคอยเอาเท้าเอาครัเจ้าคือผิดแล้วเจ้าตู่เมื่อวานนี้พอเพิ่งกับได้เห็ดหานใสแห่นี้ าไปุกทีพอจะเข้าใจผพีดเธอละหยับทอนว้าวมาเป็นครั้งแรกมารอน้ำกันทุกคนเลยไฟยาวเติบเลยงเนาะปการลงขักแท่เวลา่สึแดดรอนไอ้่าแดดมีทางนี้โอ้ไ่เป็นอย่างนรกไอ้สองแค่เปิดมาจตโอเคอ่ะ้อเสียบใส่อู้ฮอลไตู้หวผ่้หัวน่นะเสียบใส่อ้าใยเต้นเต้นเต้นน้าัน เปิดพร้อมกันอะมันมาลองแล้วอะลองหายแล้วมวันมันลองหายล้วบอได้หวะสีแดงแมนเสียบตัวไหนก่อนกันได้ไหมนทั้งรมก็จะมีแนวเสียบค่ะว้าวั้งแรกเลยเป็นบุญตาที่ได้เห็นแผ่นโซลาเซลล์ใหญ่ขนาดนี้มีใหญ่กว่านี้อีกแต่บ่มีเงินเขาว่ามีใหญ่กว่านี้อีกมันรุ่นเริ่มต้นรุ่นกามิเอ็นบ่ มลนเนียนหมาะมูญแบตเตอรี่ถึงต่อตรงโบเอล่าบางบังมอเตอร์ใส่๊อดนี่เฮ้เบเกอร์มันขึ้นเป็นทางไหนไหมว้าวมาเห็นเบเกอร์นี่เพิ่นเอาขึ้นแล้วเออแม่ละเบเกอร์ขื่ะเสียงดังแห้งบอกโคสิเลนเลยขออนุญาตเกิดได้เอง น้ำกนแล้วเลแม่แล้วจกากหน่อยได้มาแล้วพวดทุ่นพอเนีงแล้วโอ้บูมีเสียงว่ะเย้น้ำความแห้งกตบได้เปิดนี่ค่ไลองบูมด้สองเอ้ีแห้งแท่ฟังเสียงน้ำลงอ่ะเย้ คุน,น้ำเข่าอ่างแล้วประสบความสำเร็จการทดลองของเขาต่อไปบนตรงงอสายไฟมุมีสายไฟเห่หลักแล้วเอาขึ้นอ่ากออกอปปงก่อนบดขุดท้อมเออเขาใจใหญ่ท้อมาโรดน,นี้ทอ,ทอ <laughs> มันกเนตนสวย้งางหอบอ่างว่าลงเขอีก มเถึงตอนที่ว่าห้องสีงขา่ะเนห้องเ,าเ,เ,าเอ,างอางเอ่างไว้ตอนนี้ออเออไสสว้ไว้้ำซาลอนเนี่ยตัวนี้ชูเจ้าไปหดทางก็สิมาว่าเห้เอ,อย้ยตัวเอ้ก็ก,กับเป็นโค้งอยู่คันดิเห็นแล้วว่าเสียงน้ำเออเห็นแล้วว่าเสียงน้ำา น้ำจ๊กจ๊กจ๊ก,จกอยู่เห็นจังไหนจิงสีเห็นน้ำอู้เตียมทออยู่ใดมันก็แห้งอยู่ใดเห็นบ่ห <Leaders. S 1> นี่ยุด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 เห็นไห้ส่วนไหนเออโอเค มาเตี้ยถือพาเป็น,น,นคูไในคมผมจูเตี้ยมีลูกแล้วบบหู้สีได้จกักโตบบหู้ซีครบสามสิบสองจักโตเป็นอย่าออกมาเอาแนวแลนเอาเท้ว่ะถือพาอยังมาแลนพะคอนไปนอนพะคอนไป โอ้ยทอหลุดแล้วล่ะไอสองทอหลุดทอ,อยู่บนนั่นตดตอ,อยู่เทิงอันนี้เขาไ่ได้อาย่างหัดมันนี่ยื้อยื้อย,อยือยื้ทยงอย้อย้อยเฮอยื้ออยื้อนืออออ้อย่างื้ออย้ํากอยอ้อยื้อ รักอย่างค่ะตั้นี้บอมันแห,งหน้งหลามันเห็ดหลุดเลยใสยย่ยางดํามาหัดไรที่เปิดแล้วเด้่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดมงครึ่งแล้วทุกคนแดดกับผู้ดีเริ่มแหง้งโซลาเซลล์ก็แห้งสิได้แล้วทุกคนเพราะว่าแดดแหงเท่าไรไปจะแห้งนะทุกคนน้ำก็คือเขาต่อสามบอล ไปทางนั้นพูดหดทางหลังสวนวหันก็ถือว่าแหงเติมแล้วคนละกะได้คืนนั้นกอกน้่งไปพ้อได้ึ้นทางเกิบน้่ไไ่พ่อละกะอีท้ายนึงก็คือต่อไปเลยพิ่นหดอยู่หันถือว่าโอเคเลยแหยงก่อนไฟฟ้าแท้ๆเลยเ <c oughs> <c oughs> จ้าเตีย้ยให้ยกำลังใจกันนอนเ <c oughs> จ้าเตีย้ยพันถือพานะคนอยากเมื่อย์เห็น,น,นเลยแต่หาอยากมาน้ำ ต่อสามบอลน้ำแห้งขนาดนี ated, okay ้ก็ถือว่าโอเคแล้วเขาใส่แบบโบมักเฟ่ไฟฟ้าแท้ๆก<พ>ันเลยก่อนสวยนี่แห้งสีแห้งดี่ไอตัวแดดแห้งเด็เป็นอะไรต่อไปคือสิบบองอไฟฟ้าแล้วเนาะบอลงอป็นอะไรบอลงอป็นอะไรต่อไฟมาก็ใส่น้ำในน้ำก็ได้ยไม่ไหนบ้างข้ามหามไม่ใครเขาไม่ได้หนักโคเป็นอดไรรึไงคิดว่าเขาเริ่มที่ลากกิโด เนี่เราสายไฟมาใส่อีกก็คือสิลักอีกอเป็นตะย่านพูดหัวก็คือหัวเอื้อยอเฮานี้ถือตัดสามบอลสี่บอลแล้วทุกคนเลย่บอลน,นี่ก็ถือตัดพืซซีแมนอันพากกันอันหลักเอาสายไฟเขานี้นี่ตัดแล้วพากกันอันดึงสายไฟนี่เด้เห็นหอยอยู่เตตะย่านขนาด นี่ทุกคนหวเนี่นะบอนนี่นะถือตัดเลยนี่ใส่บุดีขนาดเอาละเป้งหะใส่สุดสิได้เราต้องได้มาเสียเวลามาดึงห้วกันพ้นพากันลากสายไฟแล้วกะพูนตัดอยู่หน้าประตูหันเข่ามา,มานียก็ดึงมานน่ตัดหัวเป็นวักเป็นวักอยู่สี่บอลเลยอยู่บอลน,นั้นอีกบอลหนึ่ง ล้วก็อยู่ข้างอันทางหน้ามนณาประตูนกคนตัดสายเวิร์ดคำสีเบาเลยสายไฟต่อมาแต่ถึงเงอนเงานลุงคนกร็ถือถึกลักไปเลยนี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเอาหดสวนเรียบร้อยแล้วเข้ามาตัดฟื้นต่อทุกคนชิพาก็ตัดฟื้นไปเฮ็ดอัน เผาถ่าน,าานแต่ว่าโบาได้เผาใส่เต่าใหญ่เพราะว่าตอนนี้ก็คือเบิร์ดถ่านอันเบิร์ดถ่านดังแล้วมีแต่ว่าสีเผาเสร็จตัวเต่าน้อยนคนคันเผา,าก็ได้ประมาณเต่าน,น,น้อยหันได้ประมาณสองสองเป่าหรือบางที่กับโบ้หอดพอดีเขามีเต่าน้อยสองเต่าสิตัดไม้ปาไว้ให้พื้นแห้งผิดหน้าผู้ดีเสียวใส่เข้ามาตัดอยู่ข้างสวนเลยตัวนี้ก็จะเป็นดินพี่น้องทุกคน อันหกวันนี้เจ้าเตี้ยยังบื่นมานำได้นนิทุกคนเห็นบอกเห็นอีหยังแบบแบบบอมาได้สบจะพาชิปซี่ไปสัมภาษณ์เอ้ยหยุดหยังไปยากแทะโอ้แมงไม้เขาตายอีกแล้ว สองสำโตแล้วน้ขาบินเขตาตายนี่นะยังมีติ๋วจะเตี้ยม,มาน้ำให้หน่องลูกตายแล้วลูกควายบืนมาน้ำบนแปลนทันโบ,น,บนไปได้เพื่อนเม่พามากับมานะเม่ไปห้างไหนเอ้ย เอ้พันกระบืน้นมานำเราเจ้าเตี้ยเนะาะเมื่อวานนี่มาซื้อกลิงให้เพื่อนซื้อกลิงให้เจ้าเกี้ยเจ้าเตี้ยได้สีแดงเสืนี้สีบัวให้เพื่นการลล์ดมุนละไดซื้อสีนี้ให้ใหม่คนพี่เป็นยังไงบ้างครับเราเพิ่งมาเพิ่งหดสวนเสร็จเอา,หาไหมไม คนละอ่านเลยทำไมไม่เอาหรอ,อกะะน็นได้ยินเสียงฟันไหมอ,าอ้าวใช่ปเนี่ยอาต้นบกปะอ,อ้้สวยคณพี่ม,มาจับก้องให้เราหน่อยค่ะเราจะตัดไม้ต,ไต้นไหนพี่ซ่อมให้วอาจะไม่แน่นนะความรักฉันอืมตัวนี้ก้ามเสียงเนาะ แล้วขนาดจะโอ้ยสายบอกเอาเอารถบางทีเจ้าอยากว่าวหนาเบ,บิงอยากบาดท,ท้งฉิขาดต้นใหญ่ก่อนเขียหนหน่อยนึงใจกุปอยู่ในป่าน่ะเห้ยแจงไรสิเจ้๊ออกแม่เขาไม่อย่างหนาบบางนะเจ้า อีกบาทเดียวให้มันขาดเลยพอดีสิบบุกขาดเลยเดอแล้วเแหละว,ว,ว,ว่าตาัดก้อนเบาะเรือเนี่ะให้มันลงก่อนเหรอะจะจตัดก้อนแล้วจะส่องเนาะเตี้ยออกเด้อเจ้าเตี้ยออกเด้อเอออืเออเอ,อือหาบอดอ มเลือดเต็มเลยพ้ยนาถ <dır> ือกว่าบอบอันนี้น่า <auch> ถึงนะอ้าเจ็บอยังเลือดออกเอาเข่าตาโอ้ยปิดกล้องก่อนกันเลยเห็นไหมโอ้ยก้มลงเลือดสีเข่าตาไปซ่อมแมวมาเสร็จมีที่สู้อยู่ถูก หลังจากที่เขาตัดไม้ไปน,นิดนึงนะทุกคนไล้ลามนเดียวกำลังสิบตล,ลามที่สองเกิดเหตุคิวคิวขาด <c oughs> โอ้ชิมหอยจริง<อ>วะไม่โดน <ๆ S 2> เบิ่งเลือดจนวะตกใจว่าเลือดเป็นอย่างคือออกหลายแทบแบบแย้ตาลหนามนี่นะหนามอันนี้ปากซื่อน่ะเล่ยเบื่องหายเป็นเป็นหูน้อยๆนึงทุกคนแต่ว่าเลือดหันก็คือไหลแบบโบยุดเลยจนได้เอายามาใส่ ใหญ่มันห่างกันบอกแต่ว่าหญ้าสบเสือหญ้าสบเสือบอกทางพังไทยมันเอื้อต์เลยว่ะมันผ้าถืาอว่ะเลยว่ะบบแมนมันมีหนามโค้งอยู่นามันิ่นเอื้อนวายังวะเกี่ยวอยู่ในต้นไม้ตัดออกแล้วิน่นโค้งมาใส่ฟาเลื่อนจนเข่าตาเลยเจ้าเตี้ยบโบสวยแม่เลยบาดนี้โบได้หูสึกเจ็บแต่ว่า ตกใจเลือดอกอกเห็นต้นไไต้นหมาไฟไ่วนเธอจูอยู่น้ำถุงมือเอื้อยพ่อมเันปวดถุงมือมาปิดบาดกระทันตงนี้นมันแหนะเจ้าอะไรนี่ไปต่อหรือพอจะนม่อยู่วะกระสีได้ต่ออยู่เอ้าเอ้าตัต้นเก่านี่ต้นเก่าคอยสาง,ง,องเอาให้ยไปแล้วได้ตัวเอ้ายังบม่ได้ยอมแพ้เนาะลูกพ่อนี่น่ะลูกเพื่อนนี่บ่มีคำว่าย,ยอมแพ้ เลือดปิดเลือดอ,อ,อ,อาบหน้าอาบตาเขาเพรานไปต่อความจนมันน่ากลัวบ,บูมิทานดังแล้วเนาะจะเป็นไกใจได้เหรอท้าหนีผัาเจ <c oughs> ้ากอาทมันบมได้เจ็บบมได้รู้สึเกเจ็บบาทนั้นอันพวกนี้ลาบซอ่อย,อย่างเลยเนาะไม่ได้กินข้าวกับนอน <c oughs> เออฟัน คุณสาวคิวบากจะขี้ใจหัวขอนโซลาเซลล์หรือว่าจหัวขนกิ้วขาดดเกือบตายเจ้าก็จหัวขอนมันตั้งใจว่าวันที่แโซลาเซลล์คไหน เหตุการณ์ให้ลาน้อยเลือดตกอย่างออกมอเมนเลือดออกสองลิทย์กบ่านนะพี่บ่ะอันนี้แปดจักออกนะอกก่ะวา้าวโทกเซนาภาคก็ตายอิ่เบื้องจริงบ่า เป็นคิ้วปิ่งเลยเนอะโอ้ยกระดิ่งจะรูดมาได้เรียบร้อยได้ไม่ค่อยกระดิ่งแม่ใช้ความหนักของตัวเองเป็นประโยชน์ไหมว่ะตื้อไงตื้อจะน้อมกบไม่เนี่ยตื้อมาเสร็จน้มต้นไม้บอแบบมันย่้ยสดๆๆๆนะมันถึงชิ้นง่อเบิ่งหูมันกว่า มันเป็นอะไรมัน,นมันก้อออกหลายนเยน,ยานี่น ก็เลื่อยตัวอีพอเราแ,แป่งเขียวอยู่บ้านนึง พ่อฟันทางนี้นะทางหลังแล้วก็หักเลยไม่หยัางก็เตี้ยผ้าสิถือเจ้า่ะนะยางมัถผมก็เป็นยางสีนสดอยู่ได้โอ้ค่ะเตี้ยหัวหัวเตี้ยออกไว้ลูก ออโทรศัพแม่เห็นซะบอ ได้หลายอยู่ยังมาก,กินสสมอยู่กลับบ้านแล้วือว่าผ่านโอเคเลยือว่าพอใจพอใจหลายอาการเสียงกันนะงนี้ราคาแต้คอมเมนต์ราคาว้าบวได้อันตรายเหมือนจะสิ้น,นปีสิ้นใจเลยราคานะ จะมึงคูนะครับปอ้อมีป่ะกลับบ้านเด็ดโซลาเซลเลยคำคูนจะปั๊บเจ้าเตี้ยหันเหงาเป็นอย่างเด้ฮะเตี้ยทำไมเป็นอย่างนีุ้บน่ะเมื่อหรือฉันนอยแล้วหนีนอนอนี่นี่เด้อเบียกเจ้าบเฮีดเจ้าไม้นอนล้ะอยูนยอนาาอย่นี่แหละว่ต้องเมื่อ ไม่น,นี่ผู้ื้อว่าเครื่องบหลายโอ้ทอย่พุนบ่เครื่องบหลายามาในเก็บขึ้นเจ้าเตี้ยกลับบ้านตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วทุกคนกลังจะกที่นเครื่องเรียบร้อยละก็คือนอนอยู่กล้องโซลารเซลล์จับโซลาเซลล์ทุกคนเฮือของใหม่กำลังเฮือของใหม่ ประตูเหล็กคันเหตุเรียบร้อยแล้วแต่ว่าโบก้าอเามาใส่ซ่งน,นี่ก็คือคนขี่หลากหลายก็เลยว่าใส่ประตูไม่ไปก่อนเจ้วเตี้ยพี่ยหง่ลูกอ้กอลิงแดงนี่นงามแท้นอนจับสลุลซเลในน่งบบได้มันสิต่ำหัวมันตำ่ำตอน,นี้นอนดึง แผนโซลาเซลล์โอ้ยกองสันเจ้าเตี้ยบโดด้อ,ดอดลูกนะกลับบ้านเฮาแบบน,นี้นะไปไหนไปด้วยพากันถอดอันนี้โบอ,ออกทุกคนเลย ถอดไนนั้กระโบออกได้แต่ฟางเดียวแส้นหาเจ้าของบอนไปซื้อนําคนบอกว่าป่านนั้นออกป่านแล้วก็ยังถอดออกบ่าได้กูสามารถถอดออกได้เอาไว้เมื่อเฮือนเมื่อถอดอยังเฮือนตอ